ในการรักษามะเร็งตับ นะครับ บทบาทหลักของผมก็คือเป็นการให้ยา ในครั้งแรก เราก็จะต้องคุยกับคนไข้และญาติเกี่ยวกับระยะของโรคในปัจจุบัน และบอกถึงแนวทางการรักษาว่ามีวิธีใดบ้าง รวมทั้งผลข้างเคียง และก็ค่าใช้จ่าย หลังจากนั้นคนไข้ก็จะตัดสินใจว่าจะรักษาวิธีไหน จะมีอยู่ 3 วิธีด้วยกัน คือ 1. การใช้ยามุ่งเป้า ซึ่งเป็นยารับประทาน แบบที่ 2 ก็คือการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกับยามุ่งเป้าแบบฉีดเข้าทางน้ำเกลือ แบบที่ 3 ก็คือเป็นการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัด 2 ตัวร่วมกัน ทั้ง 3 วิธีเหมาะสำหรับคนไข้ได้แก่ 1. มะเร็งตับที่มีการแพร่กระจายออกไปนอกตับ 2. มะเร็งตับที่ยังอยู่เฉพาะที่ตับ แต่มีข้อห้าม หรือดื้อต่อการใช้ยาเคมีบำบัดเฉพาะที่หรือ 3. มะเร็งตับยังอยู่เฉพาะที่ แต่มีแนวโน้มว่าจะดื้อต่อการใช้ยาเคมีบำบัดเฉพาะที่ผ่านทางสายสวนทางหลอดเลือดแดงไปที่ตับ เช่น ก้อนมีขนาดใหญ่มากหรือมีจำนวนหลาย ๆ ตำแหน่ง การรักษา มะเร็งตับด้วยยามุ่งเป้าแบบยารับประทานเนี่ย ข้อดีก็คือมันจะสะดวก นะครับ คนไข้สามารถเอายารับประทานที่บ้านได้ ส่วนการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกับยามุ่งเป้า หรือการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัด 2 ตัวร่วมกันดีกว่าการใช้ยามุ่งเป้าแบบรับประทาน เพียงแต่ว่าคนไข้จะต้องมาทุก 3 สัปดาห์ เพื่อมาให้ยาทางน้ำเกลือ ยาภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกับยามุ่งเป้าแบบฉีด คนไข้ต้องมาให้ยาทุก 3 สัปดาห์ การใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด 2 ตัวร่วมกัน ในครั้งแรกเนี่ยก็จะให้ทั้ง 2 ตัว หลังจากนั้นคือ 4 สัปดาห์ก็จะเหลือตัวเดียวไป แล้วก็ให้ทุก 4 สัปดาห์ไปเรื่อยๆครับ